ชาวบ้านตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวกว่า ยี่สิบ ครัวเรือนเดือดร้อนเรื่องของโรงงานปล่อยน้ำเสีย ภัยแล้งซ้ำเติม ฝุ่นทิ้งช่วง ขาดคนเหลียวแลนะครับ หลายหน่วยงานยื่นมือเข้าช่วยเหลือแต่เงียบมากว่า ห้า ปีแล้วครับ ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบสี่ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีทนสภาพกลิ่นเน่าเหม็นของน้ำเสียที่โรงงานปล่อยทิ้งลงคลองสาธารณะไม่ไหววอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยื่นมือเข้าช่วยอย่างจริงใจหลังทนสภาพมายาวนานกว่า ห้า ปีที่ผ่านมามีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบสุดท้ายก็เงียบหายไป ลำคลองผักขมเมื่อ ห้า ปีให้หลังนะครับที่เป็นแหล่งน้ำแห่งเดียวที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทับช้างต่างใช้ประโยชน์ร่วมกันสามารถจับปลาในลำคลองมาบริโภคได้ใช้ประโยชน์จากน้ำในลำคลองทางด้านการเกษตรกรรมการใช้อาบหลังจากโรงงานได้เข้ามาตั้งก็ทำให้สภาวะเสียหายทางอากาศนะครับมีกลิ่นเหม็นตลอดเวลาน้ำในลำคลองเปลี่ยนสีจากน้ำใสเป็นน้ำขุ่นน้ำตาลและเขียวส่งกลิ่นเหม็นใช้ประโยชน์ไม่ได้แม้กระทั่งรดต้นลำไย และจากการที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงานภาคตะวันออกนำตัวอย่างน้ำในลำคลองผักขมไปตรวจสอบพบว่าพบสารไซยาไนด์สารหนูและสารที่ก่ออันตรายเจือปนในน้ำจำนวนมากจนไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำในลำคลองผักขมได้ต่อไปในที่สุดชาวบ้านทนไม่ไหวจึงร้องผ่านสื่อเพื่อเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงใจ
น้ำเสียออกจากผ่านโรงงานมาเลย เพราะมันหัวมันติดกับไอ้สระไปถ่ายไปดูสระตรงนี้ก็ได้
กลิ่นเหม็นแรง
แรงแรงมากเลยแหละ
แล้วปกติชาวบ้านทำไงครับเกี่ยวกับน้ำ
ชาวบ้านเขาก็แบบมัน ไปพูดกับใครก็พูดไม่ได้ ว่ามันลำบากอ่ะ
แล้วตอนนี้ลำไยใช้น้ำที่ไหน
ใช้น้ำในคลองคลองนี้เนี่ยคลองเขาเรียกคลองเปลือกขมนี่เนี่ย
แล้วปัจจุบันยังใช้ได้ปะ
ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครกล้าเอาเอารถ เพราะมันมันมันยังไม่ยังไม่ดีเพราะข้างล่างมันยังยัง ยังมีสารอยู่อ่ะ คือว่า
ครับแล้วปีนี้เอ่อสวนที่อยู่ในตามคลองตรงนี้ เลยไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ยังทำอะไรไม่ได้คนที่ลาดไปแล้วมันมันก็ผลผลิตมันก็ไม่ได้
น้ำ แล้วนี่ได้ได้เรียกเอ่อร้องเรียนไปทางหน่วยงานไหนบ้างครับ
ร้องเรียนไปทาง เทศบาล แล้วก็ ให้ทนายจัดไปถึงศาลนะครับ
แล้วมีผลสรุปบ้างยังครับ
ยังครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งทนายเพิ่งรับเรื่องไปครับ
แล้วจากนี้ต่อไปชาวบ้านจะทำไงเกี่ยวกับคลองนี้
ก็เหมือนกับจะให้เขามาลอกคลองให้ใหม่ ให้มันเอาน้ำแบบไม่ให้น้ำเสียมันให้ให้หมดไปอ่ะ
แล้วทางโรงงานเขาได้ช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง
ทางโรงงานเบื้องต้นยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยต้อง แบบ เหมือนกับว่าคนไหนมีทุนหน่อยก็ฟ้องเอาคนไหนไม่มีทุนก็ต้องปล่อยเลยตำเลยไป
เห็นว่ามีปลา มีปลาตาย
ตายตายทั้งหมดครับ ตาย เพราะถ่ายรูปไว้หมดอะทั้งเอกสารดูเอกสารที่ทนายเอาไปถ่ายเมื่อวันประมาณวันที่ที่สามถึงที่ห้าเนี่ย
หมายถึงปลาในคลอง
ปลาในคลองทั้งหมดเลยตายลอยหัวหมดเลยเพราะคลองมันเป็นมันดำหมดอะ ในเอกสารของไอ้ที่ให้ทนายไปมันมีอยู่ในนั้นหมด
ชาวบ้านที่เดือดร้อนในนี้ประมาณกี่ครอบครัวครับ
สิบกว่าครอบครัวที่ว่าที่ที่มานะแต่นี้ว่าที่ที่เดือดร้อนอีกที่เขาไม่มาก็เยอะเขาเพราะเขาไม่กล้ามา
สิบห้า
แล้ว ที่เรียกร้องไปอยากให้ทางโรงงานเขาทำไง
ให้มาชดใช้ค่าเสียหายสี่ห้าปีโรงงานเขาไม่เคยมาชดใช้ไม่เคยมาดูแลไม่เคยมาช่วยเหลือชาวบ้านเลย
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกไงถ้าอยากได้ที่เราชาวบ้านที่ไปรวมกลุ่มกันเรียกร้องเขาบอกอยากได้ให้ไปฟ้องเอา พูดอย่างเงี้ย เพราะเราไปถึงเทศบาลแล้ว
แล้วปัญหามียังไงบ้างเกี่ยวกับคนที่ฟ้องกับไม่ฟ้อง
คนที่อย่างเราฟ้องเราก็ไปตามกระบวนการเขาแต่อย่างคนที่ประชาเอิมคนที่ไม่ฟ้องเขาเดือดร้อนคือเนี่ยอย่างแข้งขาเขาก็เน่าเขาเสียเนี่ยคือเขาใช้น้ำจากลำคลองแต่นี้อาบ
คนไม่ฟ้อง อาบ อาบ
เออ
ใช้อาบใช้
เขาก็
ตัวเราเป็นแผล
รถของอย่างเงี้ย
เขาก็อยู่ติดกับลำคลองบ้านเขาต้องใช้น้ำตามลำคลอง
อยู่พักนึงไง อืม
เขาก็ไม่เคยมาดูแลเขาก็ไม่สนใจอยาก
เราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปฟ้องได้
เออ เขาก็ยังไม่เนี่ยเขาก็ไปเรียกร้องไม่ได้
เราไม่ได้ฟ้อง
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาจนไง <laughs> พูดแบบตรงๆว่าจนเนี่ยไปแบบ
ไม่มีปัญญาจะไปขึ้น
เออ
อืม
ศาลเขาบอกว่าอยากได้ก็ให้
เออ
มันไม่มีตังค์ไปฟ้องเขา
ไปฟ้องอย่างเงี้ย
เออ
ไง
คือการที่ฟ้องอ่ะมันต้องใช้เงิน
แล้วที่เดือดร้อนนี่เดือดร้อนมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วพี่แอด
ห้าปี
ห้าปีเนาะตั้งแต่เราฟ้องศาล
ห้าปีตั้งเราฟ้องศาลขึ้นมา
อ่า
มีอะไรบ้างครับน้ำเสียแล้วก็มีอะไรบ้าง
น้ำ
กลิ่นเหม็น
กิน
กลิ่นเหม็น
เสีย
ฝุ่น
แล้วก็
ฝุ่น
แล้วก็
กากลานมันที่เขาตากมันจะไหลลงมาเหม็นเน่าฝุ่นเงี้ย
ละออง ฝุ่น ฝุ่นในลานมัน
เออ เพราะมันเป็นเจ้าของโรงเดียวกัน ถึงเวลาเขาเอากากแป้งไปตากนี้ฝุ่นก็มาถึงนี่กลิ่นก็มาถึงนี่ไอ้น้ำเน่าก็ปล่อยลงมาในลำคลองที่เราใช้
มันมันฟุ้งมาหมด
อย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ลำไยกำลังออกดอกแล้วรดน้ำไม่ได้
เออไม่มันไม่มีน้ำที่จะลดเขาก็ไม่เคยมาช่วยเหลือดูแลอย่างเงี้ย
ก็เสียหาย
แล้วอยากฝากอะไรถึงเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมั้ง
คือเราก็ฝากไปหมดทุกหน่วยงานเนาะพี่แอดเนาะแต่เขาก็ไม่ก็เรื่องก็เงียบหายไปหมดทุกอย่าง อย่างเงี้ยฝากทุกหน่วยงาน
อยากให้เข้ามาดูแลชาวบ้านมั่งหน่วยงานของรัฐหรือของอะไรให้
คือเหมือนกับทาง เออ
มา
มาตรวจสอบดูแลมั่งเออว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เอ่อมาดู เรื่อง เอ่อเดือดร้อนเรื่องน้ำเรื่องอะไร
แล้วฝนก็ไม่ตกมันแรงทั่วถึงกันหมดอย่างเงี้ย
แล้วที่ผ่านมามีหน่วยงานราชการหน่วยไหนเข้ามาเอ่อ
มีเทศบาลรับช้าง
มีเทศบาลมีปลัดมีเกษตร
เราก็มีไอ้อะไร
แล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็อุตสาหกรรม
สิ่งแวดล้อม
แต่เขาก็ช่วยไม่
แต่
แล้ว
ได้
ก็ช่วยไม่ได้ก็เงียบเหมือนเดิม จนเราต้องต้องต้องฟ้องศาลเนี่ยให้ศาลช่วยอ่ะ เพราะหน่วยงานไหนไปดูก็เงียบเหมือนเดิม
แล้วหน่วยงานที่เข้ามาดูเนี่ยเขาให้เหตุผลอะไรไหมครับ
เขาก็ช่วยเหลือทุกอย่าง
เขาก็ช่วยเหลือแต่ว่าพอเขาก็บอกว่าช่วยเหลือทุกอย่างแต่พอเรื่องมันเงียบหายไปโรงงานปิดเขาก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือไม่มาดูแล
เขาก็รู้ว่าโรงงานผิด
อีอีงวด
คือตอนนี้โรงงานเขาหยุดหยุด
อืม
งวดหลังนี่เขาก็ช่วย
โม่มันก็เลยแบบเขาก็เงียบเหมือนกัน
ช่วยให้โรงงานมาไกล่เกลี่ยแล้วตอนนี้เขาก็ว่า
อืม
รายย่อยๆเขาก็จะช่วยเหลือครอบครัวละ
สามพันห้าพันอย่างเงี้ย
เออสามพันเจ็ดพันห้าพันมั่งเขา
แต่เขาก็ไม่
บอก
ตกลง
มา
ไปเพิ่ม
ว่าจะจ่าย
อ่า
แต่พอพอนัดไป
เขาบอกเพิ่มคนไหนเพิ่ม
พอนัดให้ไปอีกทีว่าจะไปรับเงินเขาก็บอกว่าไม่จ่ายอยากได้ให้ไปฟ้องเอาอย่างเงี้ย
อืม
โรงงานเขาบอกว่า
ชาวบ้านที่คนส่วนน้อยๆเขาก็ไปรับนั่นแหละแต่นี้เขาไม่จ่าย
อยากได้ไปฟ้องเอา
รายชาวบ้านที่รายย่อยๆ
แต่ยังคนเสียหายมากๆเขาก็ต้องฟ้องอ่ะเพราะว่าเขา
อืม
คือเขาไม่จ่ายก็ต้องฟ้อง
คนไหนเขาสวนเขาเยอะเขาก็ฟ้องได้แต่อย่างพวก ฉันนี่มีแค่คนละเก้าต้นสิบต้นอย่างเงี้ยจะมีปัญญาไหนไปฟ้องเขา
เพราะตอนนี้น้ำทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
อุตสาหกรรมหรืออะไรเขาไม่ให้
เขาไม่เออสิ่งสิ่ง
สาธารณสุขก็ไม่ให้ลด
สาธารณสุข
เอ่อสิ่งแวดล้อมก็ไม่ให้เอารถเพราะมันเป็นสารไซยาไนด์เยอะ เพราะถ้ารถไปลำไยมันอาจจะตาย อย่างเงี้ย
ใบมันหงิกใบมัน
ใบมันหงิก แต่นี่แต่นี่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงละ
ขนาดอาบน้ำยังคันตัวเป็นแผลเฟะไปหมดต้องรีบจัดการเนี่ย
ขุดสระ ขุดสระลูกหนึ่งน้ำก็ไม่มีใช้แห้งเหมือนเดิมน้ำไม่พอ
บ่อบ่อบาดาลก็ไม่ขึ้น
อืม
อืม ครับแล้วอยากให้ทางราชการเขาช่วยเหลือในอย่างไงมากเร่งด่วนที่สุด
ก็ให้เขามาลอกคลองไปปรับสภาพน้ำดูดเอาขี้แป้งขี้เลนออกในคลองให้เขาแก้ไขตัวเนี้ย
นะเพื่อปรับสภาพน้ำ
ใช่เพื่อปรับสภาพน้ำดูแลในสิ่งแวดล้อมมีปูมีปลากินอยู่ได้ทุกทุกปี
เราจะได้ใช้ได้
เมื่อก่อนเราอยู่ดีๆแล้วเขามาทำอย่างเงี้ยเราเคยไม่เคย
เออเออ เออ แต่นี่ปูปลาก็ตายหากินก็ไม่ได้
เราเคยใช้ของเราดีๆแล้วเออ
เออเราเคยใช้น้ำในลำคลองเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยากให้เข้ามาแก้ไขดูแลในคลองเนี่ยที่มันเน่าเสีย ปรับสภาพน้ำให้ดี